สวัสดีครับ ผมนายประการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันภัย ทราบไหมครับว่าการประกันภัย เป็นการซื้อความคุ้มครองความเสี่ยงภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สิน หลายคนอาจคิดว่าการประกันภัยเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก และไม่เห็นประโยชน์ของการทำประกันภัย จนเกิดความสูญเสียขึ้น แล้วค่อยเห็นความสำคัญของการทำประกันภัย ซึ่งก็อาจจะสายเกินไป วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับประกันวินาศภัย แล้วท่านจะรู้ว่าการประกันภัยเข้าใจง่ายกว่าที่คิด การประกันวินาศภัย Non-Life Insurance หมายถึง การประกันภัยทุกประเภทที่นอกเหนือจากการประกันชีวิต โดยผู้รับประกันภัยตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้ผู้เอาประกันภัย หากทรัพย์สินที่ได้ทำประกันภัยเอาไว้ เกิดความสูญเสียหรือเสียหายจากภัยต่างๆ ซึ่งความเสียหายนั้นสามารถประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ โดยแบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือ 1. การประกันอัคคีภัย 2. การประกันภัยรถยนต์ 3. การประกันภัยเบ็ดเตล็ด 4. การประกันภัยทางทะเลและการขนส่ง ประเภทแรกคือการประกันอัคคีภัย โดยทั่วไปให้ความคุ้มครองทรัพย์สินที่เสียหายจากไฟไหม้ ฟ้าผ่า การระเบิดของแก๊สที่ใช้เพื่อการอยู่อาศัย และความเสียหายนอกเหนือจากที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย เช่น น้ำท่วม ลมพายุ แผ่นดินไหว ลูกเห็บ และภัยต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น ประเภทที่ 2 การประกันภัยรถยนต์ คือ การประกันภัยเพื่อคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากการใช้รถยนต์ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก จึงไม่ควรมองข้ามนะครับ การประกันภัยรถยนต์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ การประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่เรียกกันว่าประกันภัยพรบ ซึ่งให้ความคุ้มครองผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากรถ โดยกฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องทำประกันภัยตามพรบ และประเภทที่ 2 คือการประกันภัยรถภาคสมัครใจ จะคุ้มครองความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดกับบุคคลภายนอก เช่น ความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน รถยนต์เสียหาย สูญหาย ไฟไหม้ และความคุ้มครองเพิ่มเติมตามเอกสารแนบท้าย เช่น การประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล การประกันภัยค่ารักษาพยาบาล การประกันตัวผู้ขับขี่ โดยการประกันภัยรถยนต์นี้ก็มีรูปแบบความคุ้มครองที่หลากหลายให้เลือก เพื่อความเหมาะสมกับตนเอง และความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัย เช่น การประกันภัยรถประเภท 1 ประเภท 2 หรือประเภท 3 ครับ ประเภทที่ 3 การประกันภัยเบ็ดเตล็ด คือ การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองความสูญเสียหรือความเสียหายอันเนื่องมาจากภัยต่างๆ เช่น การประกันภัยอุบัติเหตุให้ความคุ้มครองต่อผู้เอาประกันภัย ในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุได้รับความบาดเจ็บทางร่างกายทำให้เสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น การประกันภัยสุขภาพให้ความคุ้มครองค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาลของผู้เอาประกันภัย ไม่ว่าค่ารักษาพยาบาลนั้นจะเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยจากโรคภัย หรือการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ การประกันภัยโจรกรรม ให้ความคุ้มครองกรณีถูกลักทรัพย์ ที่ปรากฏร่องรอยงัดแงะตัวอาคาร การชิงทรัพย์ การปล้นทรัพย์ การประกันภัยความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก ให้ความคุ้มครองบุคคลภายนอก จากการเสียชีวิต บาดเจ็บ เจ็บป่วย รวมถึงทรัพย์สินของบุคคลใด ๆ ที่ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดทางกฎหมาย ส่วนสุดท้าย การประกันภัยทางทะเลและการขนส่ง คือ การประกันภัยความเสียหายของตัวเรือ สินค้า และทรัพย์สินที่อยู่ระหว่างการขนส่งในประเทศและระหว่างประเทศ ได้แก่ การประกันภัยการขนส่งสินค้าทางทะเล คุ้มครองความสูญเสียหรือความเสียหายที่มีต่อสินค้าจากภัยต่างๆ ได้แก่ ไฟไหม้ ระเบิด เรือเกยตื้น เรือจมพลิกคว่ำ เรือชนกัน การขนส่งสินค้าลงจากเรือ ณ ท่าเรือหลบภัย ความเสียหายที่เกิดกับส่วนรวม หรือสินค้าถูกโยนทิ้งทะเล การประกันภัยตัวเรือ ให้ความคุ้มครองความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเรือ รวมถึงเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนเรือ และยังสามารถขยายความคุ้มครองไปถึงความรับผิดชอบจากการชนกัน การประกันภัยสินค้าที่ขนส่งภายในประเทศ เป็นการประกันภัยความสูญเสียหรือความเสียหายของสินค้าที่อยู่ระหว่างการขนส่งภายในประเทศ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการประกันวินาศภัยประเภทต่างๆ ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คุณคิดเลยใช่ไหมล่ะครับ รู้อย่างนี้แล้ว คุณเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า การประกันวินาศภัย เป็นเครื่องมือทางการเงินที่มีประโยชน์อย่างมาก ซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินที่เกิดขึ้นต่อทรัพย์สินหรือบุคคลได้ โดยจะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายจากบริษัทที่ได้ทำประกันภัยไว้ ตามวงเงินที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย โดยจ่ายเบี้ยประกันภัย เพื่อแลกกับความคุ้มครองที่จะได้รับ และบริษัทประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายนั้นแทน ตามเงื่อนไขที่ได้ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย อย่างไรก็ตาม ก่อนซื้อประกันภัย ควรศึกษารูปแบบความคุ้มครอง เงื่อนไข และข้อยกเว้นที่เหมาะสมกับความเสี่ยง และความต้องการของเราเองนะครับ ประกันวินาศภัย บรรเทาความเสี่ยงภัยให้ตัวคุณ สอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันภัย 1186 โดยสำนักงานคปภ.